ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับตองอีกแล้วนะคะ มีคนทักมาถามแบบว่านอกเหนือจากเรื่องเรียนเนาะ ว่า หาเพื่อนออสซี่ยังไง แล้วแบบว่าคนที่นู่นแบบ friendly ไหมอะไรเงี้ยจะหาเพื่อนยากไหม บอกได้เลยว่าไม่ยาก แล้วก็เป็นอะไรที่ทุกคนอะรู้กันอยู่แล้วว่าแบบว่าจะหาเพื่อนได้ยังไง ง่ายๆเลยนะคะ dating app คือ dating app เนี่ย ที่เราใช้นะ Bumble กับ Tinder ได้ข่าวว่า Tinder เขา มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ลด 50% หรืออะไรสักอย่าง
ทุกคนมันลดจริงๆว่ะไม่ได้โม้อะ100กว่าบาทไปลองกันดู
เราอะได้เพื่อนออสซี่จริงๆอะจาก Bumble นะ คือส่วนตัวคนที่อยู่ใน Bumble อะรู้สึกว่าจะแบบ อันนี้ส่วนตัวนะ เท่าที่จากประสบการณ์โดยตรง รู้สึกว่าใน Bumble อะเพื่อนจะแบบ เป็นเกรดแบบเกรดดีกว่า Tinder อะคือ Tinder อะเหมือนคนในนั้นเขาจะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบหาคนไว้แบบ friend with benefit หรือแบบ one night stand อะไรอย่างเงี้ยทั่วไป
สาวๆ คนไหนที่อยากมี Friend with Benefit ก็ต้องระวังหัวใจไว้ให้ดีนะคะ
ที่นู่นนะคะ แต่ก็แล้วแต่ดวงคนนะ บางคนก็แบบนัดเจอแล้วก็คลิกกันเป็นแฟนกันก็มีได้ไปเจอเพื่อนคนนี้นะ ชื่ออาลีนะคะ
Yes.
Get your hot dog! $5! Come on down!
Come on! What's that? It's red!
ก็นั่นแหละพอรู้จักอาลีใช่ไหมอาลีก็คือพาไปเจอเพื่อนนาง มีเพื่อนออสซี่ไปโดยปริยาย ด้วยความดวงแบบดวงของเราอะคือเราเจออาลีใช่ไหมแล้วทีเนี้ยวันหนึ่งอะอาลีก็คือพาไปบ้านเพื่อนนาง คือฝรั่งอะเขาจะไม่มีระบบรุ่นพี่รุ่นน้องเนาะคือแม้กระทั่งคนแบบอายุ60กว่าก็ถือว่าเป็นเพื่อน ก็ถือว่าเป็นเพื่อนกัน คนนี้นะคะชื่อโทนี่อันนี้ก็คือแบบนับถือเป็น พ่อลูกอะ
She's a lady.
You should see this in the morning, like.
อ่ะอันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอบ้านนางคร่าวๆนะเป็นคลิปกับรูป คือแกคือแบบโทนี่คือต้อนรับเราดีมาก นางก็เคยมาไทยเหมือนกันนะนางชอบไทยแลนด์มากๆ คนออสซี่นะคะ ที่เรารู้จักอะส่วนใหญ่อะคนที่เคยมาประเทศไทยแล้วนะเขาบอกว่าเขาว่าชอบหญิงไทยมาก เพราะว่าหนึ่งหญิงไทยแบบเป็นคนตลกสองเป็นคนขยัน ไม่แบบว่า นั่งนั่งนอนนอนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ สามก็คือไม่เครียดคืออยู่ด้วยแล้วสบายใจ นั่นแหละก็คือทุกคน คือไม่ต้องอายก็คือเวลาเขานัดเจออะก็คือไปเจอค่ะ ก็คือไปเจอเลย ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องแบบแล้วอีกอย่างนะเขาไม่จัดแบบหน้าตาแล้วนะเว้ยคือแบบ อ่ะ หล่อนหน้าฉันอะก็คือไม่ได้ดีนะ หน้าฉันก็คือเห็นไหม ก็คือไม่ได้ดีเด้อก็คือไม่ได้สวยแบบนางแบบหรืออะไรขนาดนั้นก็ไม่ได้จะเจออย่างนี้ทุกคนนะคะ แบบเจอคนแย่ๆก็มี แต่มันก็เป็นประสบการณ์ไป คุยไปซะ <laughs> ถือว่าได้ฝึกภาษา เออ <laughs> กลับไปออสเตรเลียของเราอะ กลับมาคือเราเป็นคนละคนเลยนะ แบบทั้งเรื่อง mindset อะไรต่างๆ มุมมองด้านความรัก หรือแบบการไว้ใจคนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ คือเหมือนมันทำให้เราโตขึ้น มันทำให้เราโตขึ้นจริงๆ แบบกลับมาคือเพื่อนบอกว่าแบบไม่เหมือนเดิม <laughs> เพื่อนไม่เรียกใบตองนะเพื่อนเรียกเบตตี้ <laughs> อีเบตตี้ เออ นั่นแหละ แซบๆไปนะ แซบๆเอา แล้วจะบอกว่า หนุ่มๆที่บริสเบนก็คือปังไม่ไหว ปังมาก เดี๋ยวจะไปหาคลิปที่เคยแบบปัดปัด Bumble มา แต่ว่าอาจจะขอเซ็นเซอร์หน้านะ นี่ก็คือแบบโอ้ยแกคือแบบหล่อนเขาเลยแบบ ตาฟ้าผมบลอนด์ใครที่ชอบตาฟ้าผมบลอนด์หุ่นแบบแซ่บๆเหมือนในเรื่องแบบ Baywatch อะไรอย่างเงี้ย เออ เด็กแบบเด็กเซิร์ฟ ก็คือไปจ้ะบริสเบน Gold Coast Sunny Coast ถ้าชอบวัยรุ่นหน่อยก็ไป Gold Coast ก็มาแชร์ประสบการณ์การหาเพื่อนประมาณนี้นะคะ คลิปต่อไปก็ random อยู่ว่าอะไรจะตัดเสร็จก่อนกัน <laughs> เพราะว่าอันนี้เราคือถ่ายเองตัดเองคนเดียวนะ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งที่ subscribe แล้วก็สนับสนุนนะคะ โอเค bye bye สวัสดีค่ะ ฉันว่าขนตามันแบบมันเกินเบอร์ แต่ <laughs> ฉันจะบอกเลยว่าผู้หญิงที่ออสเตรเลียขนตาเบอร์นี้จ้ะ ใหญ่ว่ะ <laughs> ใหญ่จริงๆไปแล้ว
Electric.